สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 644 แล้วนะครับ มีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับ พร้อม 1 ของสะสมนะครับ 1 รายการ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์บ้านมุงพระเครื่องไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOI M2 นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4ไม่เกินตี 4:30ผมจะลงแล้วนะครับ ตั้งแต่ลงมายังไม่เคยพลาดที่จะไม่ลงเลยนะครับ ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 644 เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาออกเหลืองนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มีมวลสารนะครับ สีสันสวยงามนะครับนี่ มีคราบฝุ่นคราบอะไรตามธรรมชาตินะครับ เป็นรายการที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่พระนี้พิมพ์ทรงแปลกนะครับ เหมือนคล้ายๆมีม่านนะ ฐาน3ชั้นออกผงน้ำมันนิดนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ด้านหลังเหมือนกับเขาไปโดนอะไรมานะครับ เหมือนสติกเกอร์อะไรเขาแปะไว้ติดไว้อยู่นะครับเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะเผื่อพระเขามีชำรุดอะไรหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามดูนะครับ พระอันนี้มันเหมือนมีรอยลาและเขาดามไว้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ด้านหน้ามันไม่มี แต่ด้านหลังมันเหมือนมีอะไรติดไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย มีรอยลานตรงนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ถึงข้างหน้านะครับ เป็นรายการที่2นะครับ ออกน้ำมันนะครับ รายการที่3อันนี้เป็นพระสมเด็จรุ่นใหม่นะครับ แต่ผมดูว่าเขาแปลกดีนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นออกเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับ พออีกครึ่งหนึ่งพลิกมาอีกด้านหนึ่งเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ1องค์มี2สีนะครับ แปลกจังเลยนะครับนี่แต่เป็นองค์เดียวกันนะครับ เป็น2หน้านะครับ แต่2หน้าแบบ2สีนะครับ นี่ถูโทนเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ สีสันสวยงามนะครับนี่สองหน้านะครับสองหน้านะ รายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ไม่ได้ตัดปีก อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ออกตะกั่วนมนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อตะกั่วนมนะครับนี่เป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จอะไรผมไม่ทราบนะครับ มันมีอะไรด้านข้างองค์พระนะครับ แต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ แต่ไม่ใช่องค์เท่าสมเด็จนะครับองค์จะย่อมลงมานะครับเป็นแต่ใหญ่กว่าคะแนนนะครับประมาณกลางๆนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับมีกระเทาะเดิมนะครับผมว่ากระเทาะเก่ามากเลยนะครับรอยกระเทาะนี่เก่ามากแล้วนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตพิมพ์อะไรนี้ผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับ ดูจากรอยกระเทาะนี่เป็นเนื้อผงแบบผงล้วนเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่6นะครับนี่ รายการที่7เป็นเนื้อคล้ายๆผงยานะครับอันนี้ก็เป็นแปลกอีกอย่างนึงนะครับเป็นสองหน้าเหมือนกันนะครับด้านหน้าเป็นคล้ายๆสมเด็จนะครับ ยกมือข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังพอพลิกมาเป็นหลังแบบนะครับแต่หลังแบบอันนี้เป็นนางกวักเลยครับเป็นออกทรงพิมพ์นางกวักหลังแบบนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์สมเด็จพุทธกวัก นะครับด้านหลังเป็น หลังแบบพิมพ์นางกวักยกมือข้างนะครับนี่ยกมือฝั่งนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นของแปลกนะครับ เป็นออกเนื้อผงยาหรือว่าเนื้อ ผงว่านนะครับเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8ผมพยายามอ่านนะแต่ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ชื่อเขาจะยากเหลือเกินเนี่ยพระพุทธ อ่านไม่ค่อยออกนะครับ นี่นะครับเป็นรูปทรงนี้เป็นพญานาคนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ เผื่อท่านใดอ่านออกนะครับเนี่ย ผมอ่าน หนังสืออย่างนี้อ่านยากเหลือเกินนี่นะครับชัดๆเลยนะครับนี่ เป็นเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นกิ่งนะครับพลชนะครับเขียนด้านหลังไว้อย่างนั้นนะครับด้านก้นก็นี่นะครับอุดกิ่งแล้วก็มีตอก number นะครับ898อะไรสักอย่าง8983นะครับเป็นเลขไทยนะครับ เป็นรายการที่8นะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับมีกิ่ง รายการที่8นะครับรายการที่9ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขาก็ เป็นเอกลักษณ์น่าจะเป็นรุ่นหลังลงมาแต่เป็นรุ่นอะไรนี่ผมเรียกไม่ถูกนะครับเป็นรายการที่9นะครับนี่ รายการที่10เป็นรูปถ่ายนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับเป็นสองหน้านะครับ แต่พอจะมองออกนะครับว่า เขียนว่า ประมาณว่าหลวงพ่อเคลือบนะครับหลวงพ่อเคลือบนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเคลือบนะครับสองหน้านะครับขนาดห้อยคอนะครับ หลวงพ่อเคลือบนะครับรายการที่10รายการที่11อันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับแต่เขียนว่านะครับเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับเขาเขียนที่หน้ากล่องนะ ไม่ได้เขียนที่องค์พระนะครับโรงงานอรุณ ชัยการช่างนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรแบบนี้พิมพ์ทรง ก็เท่าๆกับ นี่นะครับมันแกะลำบากมันแกะไม่ออกอะครับ เขาเหมือนเขาหยอดอะไรไว้นะครับแต่เขาเขียนนะครับแต่รูปทรงก็เหมือนกิ่ง 2500 นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขียนพศด้านหลังนะครับนี่พศก็ 2555 นะครับผมพยายามแกะกล่องแต่แกะไม่ออกนะครับแต่เป็นหล่อโลหะนะครับ ลมดำนะครับ นี่นะครับโรงเรียนอรุณนะครับ โรงเรียนอรุณ ชัยการช่างนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับมาพร้อมกล่องเลยนะครับอย่างนี้นะครับหมายเลขที่11หมายเลขที่12ก็เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับองค์ค่อนข้างโตหน่อยอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับ เป็นเนื้อผงลงบอลทองนะครับด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับวัดบ้านจานนะครับเขียนว่าเป็นรูปหล่อปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพร้อมกรอบสเตนเลสแบบนี้เลยนะครับนี่ รายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นเหรียญกลมนะครับอันนี้เป็นเซรามิกนะครับเหมือนกับกระเบื้องเพื่อมีกระเทาะนะครับมีกระเทาะนะครับ เขียนว่าพระนเรศวรอุ้มไก่นะครับวัดท่ามะปรางนะครับ เป็นขนาดกลมนะครับด้านหลังก็ บูรณะพระปรางนะครับเขียนอย่างนั้นนะครับ พิมพ์ไว้ใน เขาเรียกว่าผมดูว่าเป็นเซรามิกนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับนี่ ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับหรือ3เซนกว่าๆนะครับเป็นเซรามิกนะครับเป็นเซรามิกหมายเลขที่13นะครับ พระนเรศวรอุ้มไก่นะครับหมายเลขที่14เป็นเหรียญกระไหลนะครับ เป็นเหรียญนะครับปกนะครับปกหลวงปู่ทิม8รอบนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับไม่ใช่กระไหลลงยาสีแดงนะครับ แต่เหรียญเป็นกระไหลแน่นอนนะครับเป็นกระไหลเงินแล้วลงยาสีแดงนะครับวัดละหารไร่ระยองนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะครับหมายเลขที่14หมายเลขที่15ก็เป็นเหรียญนะครับ แต่เป็นเหรียญ เหมือนกระไหลแล้วลงทองอีกทีนะครับเขียนว่าดวงนาคานะครับแล้วมีนัมเบอร์นะครับเขาทองแปะมันจะเบอร์นิดนึงนะครับเนี่ยด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้จักนะครับว่าที่ไหนนะครับ หลวงพ่อเอิญหรือหลวงพ่อเวิร์นอะไรสักอย่างผมไม่ทราบนะครับเผื่อท่านใดรู้นะครับนี่เป็นหมายเลขที่15นะครับ หมายเลขที่16ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทรงยาวนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับต่อโค้ดดอกจันตรงนี้ที่ระลึกนะครับ นี่นะครับด้านหลังเขียนอย่างนี้ว่าปลอดภัยนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ทีนะครับเขาเขียนชัดเจนอยู่นะครับ วัดเขียนว่า วัดดอนมะกอกนะครับอำเภอกำแพงแสนนครปฐมนะครับ 2554 นะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆใบขี้เหล็กนะครับ ทรงเหรียญคล้ายๆหลวงปู่แพ้วนะครับแต่นี้เป็นสมเด็จโตนะครับออกนครปฐมเนี่ยเลขที่16นะครับหมายเลขที่17เป็นเหรียญที่ไหนผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมดูว่าเหรียญเขาสวยดีนะครับ2459อาจจะเป็นย้อนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับแต่เหรียญค่อนข้างสวยนะครับอาจจะเป็นเหรียญย้อนนะ59คงไม่ถึงนะครับหมายเลขที่17นะครับ หมายเลขที่18เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับโลหะทองเหลืองรมดำนะครับ ก้นตะไบนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นหมายเลขที่18นะครับ เลขที่18นะครับ หมายเลขที่19เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับเนื้อออกเขียวนะครับเนื้อผงออกเขียวเลยนะครับหลังยัน5นะครับพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับหมายเลขที่19หมายเลขที่20เป็นพระรอดบ้างนะครับพระรอดเนื้อดินนะครับค่อนข้างแห้งนะครับมีลักน้ำเกลี้ยงนิดๆนะครับเป็นที่ไหนถึงไหนยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับพระชุดนี้ดู ไม่รู้เรื่องเลยนะครับจะดูว่าเก่าดีนะครับ ที่มาดีนะครับหมายเลขที่20หมายเลขที่21เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับมเหสวนเนื้อชินสองหน้าแบบนี้เลยนะครับ พระก็จะมีเลอะคาบมา เหมือนกับว่าเก็บไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับได้มายังไงผมไลฟ์ไปอย่างนั้นนะครับ ท่านชอบต้องดูเอานะหมายเลขที่21หมายเลขที่22เป็นพระเนื้อชินนะครับออกตะกั่วสนิมแดง นี่ก็ยิ่งไม่ทราบเลยนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วออกสนิมแดงนะครับหมายเลขที่22นะครับ หมายเลขที่23เป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายอยู่ในกรอบเดิมนะครับคมชัดลึกนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับด้านหน้ามีพศเขียนนะครับ2503นะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะ ด้านหน้าเขียนอย่างนั้นนะครับนี่เป็นรูปถ่ายนะครับ ขอบเป็นมีเนียมนะครับแล้วเขามาเลี่ยมพลาสติกอีกทีนะครับ เป็นหมายเลขที่ 23 นะครับ ขนาดห้อยคอนะครับเนี่ย องค์เท่าๆกับสมเด็จทั่วๆไปนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลขที่ 23 นะครับ ครบนะครับ 23 รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่ 24 เป็นยอดธงนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ออกตะกั่วนมนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนิดๆนะครับ ประมาณนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะครับ เป็นพระยอดธงเนื้อค่อนข้างดีนะครับ เป็นเนื้อชินออกตะกั่วนะครับนี่ มีไข่ขึ้นนะครับ หมายเลขที่ 24 นี่เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่พิเศษนะครับ รายการที่ 24 รายการที่ 25 ก็ 300 บาทนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ ยกขึ้นมาหน่อย องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ อย่างนี้เลยเลี่ยมพลาสติกวินเทจมาเลยนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับ ส่วนสูงของพระนะครับ นี่นะครับ เกือบ3 นิ้วนะครับ 2 นิ้วเศษขาด 3 ผมว่าตี 3 นิ้วได้เลยนะครับนี่ หน้าตักนะครับ ความกว้างของพระอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วเลยนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆปุหนังแต่พิมพ์เขาแปลกนะครับนี่ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ สูง 3 นิ้วกว้าง 2 นิ้วนะครับ อันนี้เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับเลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับนี่ หมายเลขที่ 25 นะครับ หมายเลขที่ 26 เป็นของ เรียกไม่ถูกนะครับแต่ลงสีเนื้อผงลงสีนะครับ ลงสีลงบอลทองนะครับ มีลงสีลงบอลทองนะครับนี่ด้านหลังก็มีผ้ายันแบบนี้อีกนะครับ เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับคล้ายๆพญาเขาคำหรืออะไรสักอย่างนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จักจริงๆนะครับ แต่ผมว่าเขาลงสีเก่าดีนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพวกนี้เป็นของมหาเสน่ห์นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เป็นหมายเลขที่ 26 หลังจานหมึกแดงแบบนี้นะครับ มีผ้ายันแปะที่องค์พระอีกทีนะครับ ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับ 26 รายการ ส่วนนี้เป็นของสะสมที่เสริมขึ้นมานะครับ 1 รายการนะครับ มีกล่องแบบนี้เลยนะครับ ผมเอาติดมากับพระแบบนี้นะครับ เป็นแหวนอะไร เป็นแหวนกระไหลทองนะครับ ผมดูว่าเป็นแหวนกระไหลทอง แต่หัวเป็นอะไรผมไม่รู้นะครับเนี่ย แต่ผมดูว่าเหมือนหินเหมือน เรียกไม่ถูกครับเม็ดเบลอเทอร์เลยนะครับ เม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยได้มากับพระนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะเป็นพลอยหรือเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ อยู่ประมาณ2เซนนะครับนี่ประมาณ2เซนเลยนะครับหัวเฉพาะหัวพลอยนะครับความกว้างนะครับความยาวอยู่ที่2เซนนะครับความยาวอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ประมาณเซนเศษๆนะครับ เป็นแหวนนะครับทรงแบบนี้นะครับ เป็นพลอยอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับแบบนี้นะครับนี่ เหลี่ยมเหลี่ยมเขาสวยนะครับส่วนกล่องก็ทำเป็น มาตรฐานดีนะครับเนี่ย แต่เป็นอะไรนี่มาจากไหนผมไม่ทราบนะครับนี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบนะครับ26รายการกัน1ของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ